ในบรรดาพระโอรสของสมเด็จพระบรมโกศหรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่าในบรรดาเจ้านายราชวงศ์บ้านภูหลวงกรมหมื่นเทพพิพิธพระโอรสชั้นพระองค์เจ้าองค์ที่หนึ่งของสมเด็จพระบรมโกศเป็นเจ้านายที่มีบทบาทสำคัญองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาตอนนี้ นับเป็นเจ้านายที่มีเล่ห์เหลี่ยมมีกุศโลบายมากไม่เคยซื่อสัตย์ต่อใครมุ่งหาแต่ความยิ่งใหญ่ส่วนตัวตลอดมาหักหลังได้จนกระทั่งคนที่จงรักภักดีและยอมตายเพื่อตัวฉะนั้นเรื่องของกรมหมื่นเทพพิพิธจึงเป็นเรื่องที่ควรศึกษาเรื่องหนึ่ง กรมหมื่นเทพพิพิธไม่ใช่โอรสชั้นเจ้าฟ้าแต่เป็นพระโอรสชั้นพระองค์เจ้ามีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าแขกโดยที่ไม่ได้เป็นเจ้าฟ้าจึงไม่มีหวังในราชสมบัติแต่ก็พยายามที่จะมีบทบาทสำคัญในทางการบ้านเมืองซึ่งถ้าเรียกตามภาษาสามัญก็เรียกได้ว่ายุ่งแต่บุคคลที่รู้ความจริงในเจตนารมณ์ของกรมหมื่นเทพพิพิธ ย่อมทราบว่าความยุ่งของกรมหมื่นเทพพิพิธนั้นมีเหตุผลอย่างเดียวคือการหวังประโยชน์ส่วนตัวของพระองค์เอง สมเด็จพระอุทุมพรเป็นผู้หนึ่งที่ทรงทราบนิสัยและเจตนากรมหมื่นเทพพิพิธดังจะกล่าวต่อไปนี้ เราได้เห็นมาแล้วว่าในบรรดาพระโอรสของสมเด็จพระบรมโกศนั้นที่มีหวังในราชสมบัติก็เฉพาะชั้นเจ้าฟ้าสามองค์คือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรหรือกรมขุนเสนาพิทักษ์เจ้าฟ้าเอกทัตหรือสมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์และเจ้าฟ้าอุทุมพรหรือสมเด็จพระอุทุมพรส่วนกรมหมื่นเทพพิพิธนั้นไม่มีหวังอย่างใดที่จะได้ขึ้นครองแผ่นดินแต่ก็ชอบเข้าไปยุ่งกับปัญหาเรื่องสืบราชสมบัติอยู่เรื่อยมา ในชั้นต้นกรมหมื่นเทพพิพิธทำตัวสนิทสนมกับเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรคือกรมขุนเสนาพิทักษ์ซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นกรมพระราชวังบวรและเป็นรัชทายาทคือองค์ที่เป็นโลกสำหรับบุรุษและเป็นคุทราชในเวลาที่สนิทสนมกับเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรนี้ก็ส่อเสียดยุแยงให้พี่น้องแตกกันหมดครั้นเมื่อเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรถูกหาว่าเป็นชู้กับพระชายาของพระชนกถูกเฆี่ยนและถูกเหล็กแดงนาบจนตายกรมหมื่นเทพพิพิธก็เป็นเจ้ากิจเจ้าการชักชวนข้าราชการทำฎีกาทูลเกล้าถวายสมเด็จพระบรมโกศให้ตั้งเจ้าฟ้าอุทุมพรเป็นอุปราชข้ามนาสมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์ไป ครั้นเมื่อสมเด็จพระบรมโกศเสด็จสวรรคตสมเด็จพระอุทุมพรต้องถวายราชสมบัติแก่สมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์แล้วกรมหมื่นเทพพิพิธก็ร้อนตัวกลัวจะต้องอาญาจึงกราบถวายบังคมลาออกทรงผนวดอยู่วัดกระโจมในระหว่างที่บวชเป็นพระก็คิดกันกับเจ้าพระยาอภัยราชาพระยายมราชและพระยาเพชรบุรีที่จะปลงพระชนหรือปลดพระสุริยาตอมรินทร์ออกจากราชสมบัติแล้วจะยกสมเด็จพระอุทุมพรกลับขึ้นครองราชย์ใหม่ได้ทรงนำความเรื่องนี้ไปทูลแด่สมเด็จพระอุทุมพรซึ่งกำลังผนวดอยู่เหมือนกันสมเด็จพระอุทุมพรไม่ยอมรับที่จะกลับไปครองราชสมบัติแล้วก็นำความอันนี้ไปทูลให้สมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์ทรงทราบพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาได้กล่าวความตอนนี้ว่า ฝ่ายพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวด หมายถึงสมเด็จพระอุทุมพรจึงทรงพระดำริว่าคนเหล่านี้คิดกบฏจะทำการใหญ่ถ้าเขาทำการสำเร็จจับพระเชษฐาได้แล้วเขาจะมาจับเราเสียด้วยจะยกกรมหมื่นเทพพิพิธขึ้นครองราชสมบัติ เราสองคนพี่น้องก็จะพากันตายจะนิ่งไว้มิได้จำจะไปทูลพระเจ้าพี่ให้รู้พระองค์จึงจะชอบ ครั้นรุ่งเช้าจึงเสด็จเข้ามาในพระราชวังเข้าเฝ้าพระเชษฐาธิราชถวายพระพรแถลงรหัสเหตุนั้นให้ทราบสิ้นทุกประการแล้วถวายพระพรว่าอาตมาภาพเป็นสมณะจะเกี่ยวข้องสิกขาบทจะรับพระราชทานแด่ชีวิตคนเหล่าร้ายอย่าให้ถึงตายแล้วถวายพระพรลากลับไปพระอาราม พอสมเด็จพระอุทุมพรเสด็จกลับวัดสมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์ก็สั่งให้จับพวกที่คิดการนี้ได้ตัวเจ้าพระยาภัยราชาพระยายมราชพระยาเพชรบุรีเอามาลงพระราชอาญาเคียนแล้วให้จำคุกไว้ส่วนกรมหมื่นเทพพิพิธเมื่อทรงทราบว่าพวกนี้ถูกจับก็หนีออกจากวัดกระโจมไปอยู่วัดพนัญเชิงพวกเจ้ากรมปลัดกรมและข้าในกรมของพระองค์เองมาตั้งค่ายล้อมวัดป้องกันรักษาพวกตำรวจวังที่ได้รับคำสั่งให้ไปจับก็ไม่กล้าเข้าไป สมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์ก็ไม่กล้าทำการหักโหมจึงทรงส่งข้าหลวงคนหนึ่งเข้าไปทูลแด่กรมหมื่นเทพพิพิธว่าสมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์เองทรงทราบอยู่ว่ากรมหมื่นเทพพิพิธนั้นเป็นคนซื่อสัตย์เหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็เพราะเจ้ากรมปลัดกรมคิดอ่านกันเองขอให้ทรงส่งตัวเจ้ากรมปลัดกรมไปรับอาญาเสียโดยดีและจะทรงพระกรุณาไม่เอาโทษแก่กรมหมื่นเทพพิพิธ กรมหมื่นเทพพิพิธตกลงทรงยินยอมให้ข้าหลวงที่นำความไปทูลนั้นเอาตัวเจ้ากรมปลัดกรมไปได้แต่ทั้งเจ้ากรมปลัดกรมรู้ตัวทันท่วงทีพากันหนีไปได้ปลัดกรมหนีไปผูกคอตายส่วนเจ้ากรมหนีสูญหายหาตัวไม่พบพวกข้าในกรมที่อุตส่าห์ไปช่วยล้อมวงให้ก็หนีกระจัดพัดพลายไปกรมหมื่นเทพพิพิธทรงรู้สึกพระองค์ขึ้นมาว่าการที่หักหลังเจ้ากรมปลัดกรมของพระองค์เองนั้นทำให้พวกที่จงรักภักดีพากันหนีหมดจึงต้องทรงหนีบ้างสมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์ได้ทรงส่งคนไปติดตามจับและจับตัวได้ในป่าที่พระแท่นดงรังคุมตัวเอามาถวายสมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์รับสั่งให้สึกเสียแล้วเอาตัวขังไว้ ภายหลังเมื่อมีกำปั่นเข้ามาจากลังกาสมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์ก็โปรดเกล้าให้เนรเทศกรมหมื่นเทพพิพิธไปไว้ที่เกาะลังกา ในระหว่างอยู่เกาะลังกากรมหมื่นเทพพิพิธก็แสดงพระองค์เป็นพระพาติกราชหรือน้องชายของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาทรงพระศรัทธาอุตสาหะออกมาชมพระพุทธศาสนาถึงลังกาทวีปไม่มีใครรู้ว่าถูกเนรเทศออกมาจึงมีชาวลังกานิยมยินดีพอมีคนนิยมเข้าก็ยุให้ชาวลังกาคิดการกบฏเพื่อถอดพระเจ้ากรุงลังกาออกจากราชสมบัติแล้วตั้งตัวขึ้นครองลังกาพวกที่ถูกยุนั้นกลับไปทูลความอันนี้แก่พระเจ้ากรุงลังกาพระเจ้ากรุงลังกาจึงเนรเทศกรมหมื่นเทพพิพิธออกจากกรุงลังกาอีกโดยส่งลงเรือกำปั่นมาขึ้นที่เมืองมะริดกรมการเมืองมะริดบอกเข้ามาสมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์มีพระบรมราชโองการให้เอามาไว้ที่ตะนาวศรีแล้วก็ทรงส่งข้าหลวงออกไปอยู่กำกับ ครั้นเมื่อพม่ามาตีทวายมาริดและตะนาวศรีกรมหมื่นเทพพิพิธได้หนีออกจากที่นั่นพร้อมหุยตองจาเจ้าเมืองทวายหนีเข้ามาถึงเพชรบุรีสมเด็จพระสุริยาตอมรินทร์รับสั่งให้เอาตัวกรมหมื่นเทพพิพิธไปคุมไว้ที่เมืองจันทบุรีเราให้เอาตัวหุยตองจาไปคุมไว้ที่เมืองชลบุรี ในระหว่างประทับอยู่ที่จันทบุรีพม่าเข้าล้อมกรุงกรมหมื่นเทพพิพิธได้เกลี้ยกล่อมผู้คนบอกว่าจะเข้ามาช่วยกรุงศรีอยุธยามีคนมาเข้าด้วยจำนวนมากนอกจากชาวจันทบุรีแล้วเมื่อเดินทางเข้ามาก็ได้คนจากหัวเมืองที่ผ่านมาเป็นระยะระยะคือเมืองระยองเมืองบางละมุงเมืองชลบุรีเมืองฉะเชิงเทราเมืองปราจีนบุรีตลอดถึงเมืองนครนายกบุคคลเหล่านี้ล้วนเต็มไปด้วยเลือดรักชาติรักบ้านเมืองอย่างแรงกล้ามีความปรารถนาที่เสียสละเพื่อช่วยกู้บ้านกู้เมืองเมื่อปรากฏว่ามีเจ้านายมาเป็นผู้นำในการกู้ประเทศชาติทุกคนก็ยินดีเข้าด้วยกรมหมื่นเทพพิพิธจึงได้คนเป็นกำลังมากมายพระราชพงศาวดารใช้ถ้อยคำว่า เรื่องลือกันว่าเจ้าจะเสด็จยกเข้ามารบพม่าช่วยกรุงเทพมหานครจึงพากันมาเป็นพวกพวกมาเข้าด้วยเป็นหลายพันทูลรับอาสาจะรบพม่า เหตุการณ์ดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่าน้ำใจของพลเมืองนั้นพร้อมที่จะต่อสู้ข้าศึกศัตรูถ้าหากว่ามีเจ้านายดีในสมัยนั้นก็ไม่มีปัญหาเลยพม่าจะถูกขับไล่กลับออกไปและกรุงศรีอยุธยาจะไม่เสียแก่พม่ากรมหมื่นเทพพิพิธพาคนจำนวนหมื่นมาตั้งค่ายอยู่ที่เมืองปราจีนบุรี หลวงจบไกลแดนกับนิ่มนวลอยู่ที่ปราจีนบุรีเมื่อได้ข่าวว่ากรมหมื่นเทพพิพิธรวมกำลังมาช่วยกรุงศรีอยุธยาหลวงจบไกลแดนก็มีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งแต่นิ่มนวลไม่ไว้ใจใครตามเคยเนื่องจากนิ่มนวลเคยเป็นชาววังรู้จักนิสัยใจคอของเจ้านายทุกพระองค์ดี ลงท้ายก็แบบเดียวกันนิ่มนวลกล่าวแก่สามี แบบไหนหลวงจบถามก็แบบหลอกให้พวกเราไปตายแล้วตัวเองหนี คราวนี้เห็นจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะกรมหมื่นเทพพิพิธอยู่สบายที่ลังกาแล้วอุตส่าห์เสด็จเข้ามาเราได้ผู้คนมามากคงทำงานอย่างจริงจัง นิ่มนวลไม่คัดค้านว่ากระไรและเต็มใจให้สามีเขาทำการรบในกองทัพของกรมหมื่นเทพพิพิธเพราะถึงแม้กรมหมื่นเทพพิพิธจะเป็นอย่างไรก็ตามทีสามีก็ควรได้ทำหน้าที่ช่วยบ้านเมืองหลวงจบจึงได้เข้าไปอยู่ในหมู่ชาวปราจีนที่รับอาสาเข้าไปในกองทัพของกรมหมื่นเทพพิพิธกรมหมื่นเทพพิพิธได้ตั้งให้หมื่นเก้าหมื่นศรีนาวากรมการเมืองปราจีนกับนายทองอยู่น้อยชาวเมืองชลบุรีซึ่งเป็นคนสำคัญมีคนนับหน้าถือตามากคุมพลสองพันเป็นกองหน้ายกมาตั้งที่ปากน้ำโยธกาหลวงจบกับหมื่นศรีนาวาเป็นคนรู้จักกันหลวงจบจึงสมัครเข้ามาในกองของหมื่นศรีนาวาในฐานะเป็นไพร่พลคนหนึ่งและไม่ยอมจะรับตำแหน่งหัวหน้าหมวดหมู่อะไรเลย การที่สั่งให้กองหน้าเข้ามาตั้งมั่นที่ปากน้ำโยธกานี่เองที่ทำความแปลกใจให้แก่พวกนายทัพนายกอง ทำไมจึงให้เราตั้งที่นี่หมื่นศรีพูดกับหลวงจบ ผมก็ไม่เข้าใจหลวงจบตอบ ทำไมไม่ให้เรายกไปกรุงศรีอยุธยาอาจจะทรงเห็นว่ากำลังเรายังไม่พร้อมกำลัง เรามีกำลังจำนวนหมื่นหมื่นสี่พูดถ้าเรายกตรงเข้ากรุงศรีอยุธยาตีพม่าทางด้านหลังส่วนกำลังข้างในกรุงตีออกมาพม่าถูกบีบอยู่กลางต้องแหลกละลายไป ผมยังไม่เข้าใจยุทธวิธีของพระองค์ท่านนัก คุณหลวงเห็นอย่างผมหรือไม่ในฐานที่คุณหลวงเคยเป็นทหารเคยทำการรบมาแล้ว ผมเห็นอย่างท่านหมื่นว่ากองทัพที่กำลังล้อมเมืองอยู่นั้นถ้าถูกกองทัพอื่นมาตีข้างหลังและกองทัพในเมืองออกมาตีข้างหน้าจะไม่สามารถทนอยู่ได้เลยเกือบทุกครั้งในพงศาวดารกองทัพที่ไปล้อมเมืองใดเมืองหนึ่งนั้นถ้ารู้ว่ามีกองทัพใหญ่มาช่วยจากที่อื่นก็ต้องรีบถอยทันทีเพราะถ้าขืนอยู่ก็แหลก แล้วทำไมเราไม่ยกเข้ากรุงศรีอยุธยาหมื่นศรีนาวาถามอีก ผมไม่ทราบพระองค์ท่านอาจมีกลยุทธ์อะไรดีกว่าที่พวกเราคิดกระมัง แล้วความจริงก็เป็นอย่างที่หมื่นศรีนาวาว่าถ้ากำลังคนจำนวนหมื่นที่กรมหมื่นเทพพิพิธมีอยู่นั้นยกทุ่มเทกันเข้ามายังกรุงศรีอยุธยาพม่าจะปั่นป่วนมากแต่นี่ให้ตั้งอยู่ปากน้ำโยธกาเฉยๆพวกนายทัพในกองจึงเกิดความสงสัยขึ้นว่าแผนการของกรมหมื่นเทพพิพิธเห็นจะไม่ใช่ช่วยกรุงศรีอยุธยาเสียแล้วคงจะมีแผนการที่ไปทางอื่นแล้วให้กองหน้าที่ปากน้ำโยธกานั้นเป็นกองต้านทานเพื่อจะมีการโจมตีหรือติดตาม